อาสาสร้างสุขภาพ คุณภาพชีวิตที่ดี เริ่มต้นจากสุขภาพที่ดี แต่ปัจจุบันประเทศไทยกลับเผชิญปัญหาสุขภาพมากมาย เช่น โรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ความดันโลหิตสูง เบาหวาน อุบัติเหตุ ขาดการดูแลสุขภาพอย่างถูกวิธี แล้วใครล่ะที่จะเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนการดูแลสุขภาพของคนไทย คำตอบก็คือ อาสาสร้างสุขภาพ หรือ GEN H GEN H คือ ประชาชนทุกกลุ่มวัยที่มีใจรักสุขภาพ มีความรู้และเต็มใจแบ่งปันความรู้ เพื่อสร้างสุขภาพที่ดีให้กับตนเอง ครอบครัว และชุมชน GEN H ไม่ใช่แค่คนที่มีความรู้ แต่เป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่น เสียสละ และอยากเห็นคนไทยมีสุขภาพที่ดีขึ้น ดังนั้น GEN H จึงมี 3 บทบาทหลักคือ นักสื่อสารสุขภาพ Health Communicator นวัตกรหรือนักออกแบบและจัดกิจกรรมด้านสุขภาพ หรือ Health Creator ผู้นำทางความคิดและตัดสินใจด้านสุขภาพ หรือ Health Influencer การเป็น GEN H ไม่ใช่แค่การให้ แต่คุณจะได้รับสิ่งดีๆ เช่น การพัฒนาศักยภาพ โอกาสในการเรียนรู้ โควต้าพิเศษในการศึกษาต่อ เครือข่ายเพื่อนร่วมงานและความภาคภูมิใจ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสังคมไทยที่มีสุขภาพดี กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ มีเป้าหมายที่จะพัฒนา GEN H ให้ได้ถึง 100,000 คน ภายในปี 2570 เรามีแผนการสนับสนุนอย่างครบวงจร เพื่อให้ GEN H สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลง ร่วมสร้างสุขภาพที่ดีให้กับคนไทยและประเทศไทย สมัครเป็นสมาชิก GEN H ได้แล้ววันนี้ มาสร้างสังคมแห่งการมีสุขภาพดีไปด้วยกัน